สวัสดีครับพบกับเราอีกครั้งครับกับอาจารย์รายครับคลิปนี้ครับก็เป็นคลิปเล่าเรื่องเจาะเวลาหาจิ๋นซีครับในตอนนี้เซี่ยงเส้าหลงได้ฝันร้ายติดต่อกันแล้วก็ได้ฝันว่า time machine ได้บรรทุกตัวเองกลับไปสู่โลกศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ครั้งตัดสินพิพากษาว่าเขาบิดเบือนประวัติศาสตร์และเซี่ยงเส้าหลงก็คล้ายรู้สึกว่าตัวเองตกอยู่ในห้วงความเป็นความตายแล้วร่างของเซี่ยงเส้าหลงนั้นมีทั้งความร้อนและความเหน็บหนาวที่สลับสับเปลี่ยนกันไปไม่ทราบว่าดิ้นรนอยู่ข้างประตูมรณะนานเท่าใดในที่สุดเซี่ยงเส้าหลงได้ฟื้นคืนสติขึ้นมาเมื่อเซี่ยงเส้าหลงได้ฟื้นขึ้นมาแล้วทั้งจิตใจและร่างกายของเซี่ยงเส้าหลงก็ดีขึ้นกว่าเดิมส่วนกงจูสามก็ได้แต่ร่ำไห้ด้วยความยินดีเซี่ยงเส้าหลงได้ยกมือเช็ดน้ำตาให้แก่นางแล้วก็ถามด้วยเสียงอ่อนล้าว่านี่เป็นสถานที่ใดข้าสลบสลายไปนานเท่าใดแล้วจากนั้นก็มีซุ้มเสียงหนึ่งดังที่หน้าประตูว่านี่เป็นชั้นที่ห้าของหอมองฟ้าเราเส้าหลงท่านสลบสลายไปเก้าวันเต็มๆหากเปลี่ยนเป็นผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัสปานนี้เสียเลือดมากมายถึงเพียงนี้คงตกตายตั้งแต่แรกแต่ท่านมิใช่มนุษย์ปุถุชนดังนั้นไม่ตายเด็ดขาดเซียงเซาหลงพอฟังก็งงวูบเมื่อเห็นคนผู้หนึ่งอยู่ที่หัวเตียงและเขาคนนี้คือชาวฉีนามโจเอียนเซียงเซาหลงความจริงไม่มีความรู้สึกที่ดีต่อคนผู้นี้คิดไปถึงว่าอีกฝ่ายจะเสี่ยงตายช่วยเหลือตนเองเอาไว้แล้วจากนั้นเซียงเซาหลงก็ได้ถามว่าท่านโจไฉนช่วยเหลือข้ากงจูสามซึ่งนั่งอยู่ข้างเตียงได้กล่าวเสริมว่าท่านโจมีบุญคุณช่วยเหลือท่านจริงๆหากไม่ใช่ท่านโจแตกฉานวิชาแพทย์ตั้งใจรักษาพยาบาลท่านในตอนนี้โจเอียนได้หัวเราะแล้วก็ตัดบทกงจูสามว่าผู้ที่ช่วยเหลือท่านคือจี้เอียนหยานเราเพียงบังเอิญประสบเหตุหอมองฟ้าแห่งนี้เป็นสถานที่ซึ่งเราใช้ศึกษาดาราศาสตร์และเป็นสิ่งปลูกสร้างที่สูงที่สุดของนครต้าเหลียนรับรองไม่มีผู้ใดสืบเสาะถึงที่นี่อย่าว่าแต่เราท่านที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกันรับรองไม่มีผู้ใดระแวงสงสัยในตัวเราเซียงเซาหลงที่มีจิตใจแจ่มใสขึ้นมีเรี่ยวแรงขึ้นจึงกล่าววาจาทีละน้อยว่าท่านโจยังไม่ตอบคำถามเมื่อครู่ของข้าโจเอียนพอฟังก็ยิ้มแล้วก็กล่าวว่าเรื่องนี้ต้องกล่าวตั้งแต่แรกเริ่มเมื่อสามปีก่อนเราอยู่ที่รัฐฉีพบเห็นดาวดวงใหม่เคลื่อนย้ายถึงเทวสถานบริเวณแดนต่อแดนของรัฐเจ้ากับรัฐวุยดังนั้นทราบว่าผู้วิเศษคนใหม่ได้ปรากฏขึ้นแล้วจึงเดินทางมายังนครต้าเหลียนเพื่อค้นหาผู้ปกครองใหม่เซียงเซาหลงรับฟังด้วยความสงสัยแล้วก็กล่าวว่าเทวสถานอันใดที่นั่นก็มีรัฐเจ้ากับรัฐวุยหรือโจเอียนพอฟังก็ได้กล่าวอย่างจริงจังว่าเทวะกับมนุษย์เชื่อมโยงถึงกันบนแดนดินเกิดเรื่องราวใดล้วนมีลางบอกเหตุจากสวรรค์ก่อนเราศึกษาพลังอำนาจแห่งธาตุทั้งห้าก็สืบเนื่องจากดาวไฟน้ำไม้ทองดินทั้งห้านำมาซึ่งลิขิตสวรรค์แล้วก็มาวิเคราะห์เรื่องราวของบุคคลเทวสถานคือแบ่งพื้นที่ตามอาณาเขตของแว่นแคว้นบนแดนดินสมมุติเช่นมีดาวโคจรลูกราวดาวหลักบนสวรรค์เจ้าของแคว้นนั้นจะประสบเหตุเพศภัยเซียงเซาหลงพอฟังหลักวิชาอันลึกล้ำพิสดารเหล่านี้จึงกล่าวว่านั่นมีส่วนเกี่ยวข้องใดกับข้าโจเอียนเห็นกงจูสามมองดูเขาด้วยความเคารพยกย่องยิ่งจึงมาเกิดความกระตือรือร้นแล้วก็กล่าวว่าฉันไหนไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับท่านขณะที่ท่านมาถึงนครต้าเหลียนดาวใหม่ดวงนั้นพอดีเคลื่อนย้ายมาถึงตำแหน่งเทวสถานเหนือนครต้าเหลียน ดังนั้นเราทราบว่าผู้วิเศษคนใหม่ได้มาถึงแล้วตอนแรกที่พบเห็นท่านแม้ว่าท่านมีท่วงท่าองอาจยามกระทันหันก็ยังไม่ทันได้คิดจวบกระทั่งค่ำคืนนั้นท่านเอ่ยถึงหลักการปกครองอันแปลกใหม่ค่อยคาดเดาออกว่าท่านคือผู้วิเศษคนใหม่ต่อมาท่านถูกลอบทำร้ายยิ่งแน่ใจว่าเราไม่ได้ดูผิดไปโจเอียนพอกล่าวจบก็คุกเข่าลงแล้วก็โขกศีรษะอย่างนอบน้อมสามครั้งส่วนเซี่ยงเส้าหลงก็อดหัวเราะออกมาไม่ได้แล้วก็ขอให้อีกฝ่ายลุกขึ้นพร้อมกล่าวว่าคำบอกในตอนแรกข้าพอเข้าใจแต่เหตุใดข้าถูกลอบทำร้ายบาดเจ็บกลับเพิ่มความเชื่อมั่นแก่ท่านโจเอียนพอฟังก็ได้กล่าวอธิบายว่าก่อนหน้าที่ท่านถูกลอบทำร้ายหลังเที่ยงคุณหนูจี้พกพาความหม่นหมองกลับมายังเรือนน้อยกลางบึงศิวิไลเมื่อเราซักถามนางค่อยบอกว่าท่านไม่กล้าบอกรักนางดังนั้นเราบอกต่อนางว่าดาวดวงใหม่บนเวหาถูกดาวหนึ่งลุกลานเกรงว่าค่ำคืนนี้ท่านจะประสบเพศภัยดังนั้นคุณหนูจี้ค่อยช่วยเหลือท่านได้ทันท่วงทีและส่งตัวท่านมาอย่างที่นี่ขอถามหากเศร้าหลงไม่ใช่ผู้วิเศษคนใหม่ไหนเลยจะเกิดเรื่องราวประจวบเหมาะถึงเพียงนี้เซียงเส้าหลงได้รับฟังจนอับจนถ้อยคำจากนั้นมาเกิดอาการอ่อนเพลียที่แล่นเข้าสู่จิตใจจึงฝืนรับประทานยาแล้วก็หลับไปเมื่อเซี่ยงเส้าหลงตื่นขึ้นมาใหม่ก็รู้สึกว่าอาการดีขึ้นมากนักและก็สามารถลุกนั่งเพื่อรับประทานอาหารบาดแผลกระบี่สิบกว่าแห่งก็ล้วนตกสะเก็ดแล้วเพียงแต่ปากแผลที่ใต้ซอกแขนยังเจ็บแปลบปาบอยู่บ้างโจเอียนออกไปยังเบื้องนอกชั้นบนสุดของหอมองฟ้าในตอนนี้มีเพียงกงจูสามคนเดียวที่อยู่เป็นเพื่อนเซี่ยงเส้าหลงและเซี่ยงเส้าหลงก็กล่าวด้วยความรักเวทนาว่าเชี่ยนเอ๋อท่านสู้ผอมแล้วกงจูสามพอฟังก็กล่าวด้วยเสียงนุ่มนวลว่าเปรียบกับการเสียสละของท่านนี่นับเป็นอย่างไรได้ค่ำคืนนั้นท่านกลัวว่าข้าได้รับบาดเจ็บจึงใช้ร่างต้านทานกระบี่โจรร้ายแทนผู้อื่นชมดูจนใจแหลกสลายแล้วและจากนั้นนางก็กล่าวด้วยความเป็นห่วงว่าพี่เอียนหยานไม่ได้มาสามวันแล้วชวนให้ห่วงใยกังวลนักเซียงเส้าหลงพอฟังก็คึกคักอักโขแล้วก็ถามว่านางมักแวะเวียนมาดูข้าหรือไม่กงจูสามผงกศีรษะแล้วก็กล่าวว่านางไม่ทราบเป็นห่วงท่านถึงเพียงไหนทุกครั้งล้วนช่วยเหลือข้าล้างปากแผลและเปลี่ยนตัวยาให้แก่ท่านเซียงเส้าหลงพอฟังก็งงวูบจึงกล่าวว่าอย่างนั้นทุกส่วนบนร่างกายข้าล้วนถูกบุกท่านทั้งสองเห็นจนหมดสิ้นแล้วกงจูสามได้ผงกศีรษะรับอย่างเอียงอายแต่ว่าวางคิ้วก็แฝงด้วยความยินดีส่วนเซียงเส้าหลงเองก็มาเกิดความว่าวิวใจจึงยึดกุมมือนางไว้แล้วก็กล่าวว่าข้าต้องแก้แค้นด้วยการสำรวจดูร่างกายของกงจูสามบ้างแล้วกงจูสามได้ดึงมือกลับเบาๆจากนั้นป้อนข้าวต้มให้เซี่ยงเส้าหลงรับประทานแล้วก็กล่าวด้วยใบหน้าแดงซ่านว่าดูก็ดูเถอะเซี่ยงเส้าหลงมาเกิดความรักเต็มปีจากนั้นยิ้มออกมาแล้วก็กล่าวว่าไม่เพียงต้องดูยังต้องใช้มือค้นคว้ากงจูปฏิเสธหรือไม่กงจูสามพอฟังก็หน้าแดงซ่านขึ้นมานางไม่กล้าตอบคำแต่ทว่าสีหน้าท่าทีกลับล้วนยินยอมพร้อมใจส่วนเซี่ยงเส้าหลงก็ได้ทอดถอนใจด้วยความเป็นสุขออกมา แล้วจากนั้นซุ้มเสียงของจี้เอียนหยานก็ดังขึ้นว่ามิต้องกลัวเป็นเอียนหยานมาแล้วกงจูสามพอฟังก็ยินดียิ่งจึงรีบออกจากประตูห้องไปรับหน้าไม่นานให้หลังสตรีทั้งสองก็ได้เดินคล้องแขนมาถึงเบื้องหน้าของเซี่ยงเส้าหลงส่วนเซี่ยงเส้าหลงก็ได้กล่าวว่าบุญคุณช่วยชีวิตของคุณหนูเซี่ยงเส้าหลงขอจารึกไปช่วยชีวิตจี้เอียนหยานได้นั่งลงที่ขอบเตียงแล้วก็ตรวจดูปากแผลของเซี่ยงเส้าหลงแล้วก็ระบายลมหายใจอย่างโล่งอกแล้วก็กล่าวว่ามิต้องเกรงอกเกรงใจแล้วท่านทุเลารวดเร็วยิ่งดีท่านไม่ทราบว่าสภาพของท่านในคืนนั้นน่ากลัวถึงเพียงไหนผู้อื่นแตกตื่นจนร้องไห้ออกมาจีเอียนหยานได้หน้าแดงขึ้นวูบหนึ่งแล้วก็กล่าวอีกว่าเอียนหยานเพิ่งร้องไห้พระบุรุษเป็นครั้งแรกกงจูสามพอฟังก็กล่าวอย่างยิ้มแย้มว่าพี่เอียนหยานไม่ทราบดีต่อท่านถึงเพียงไหนเซียงเซาหลงพอฟังก็เกิดความว่าผิวใจขึ้นมาจากนั้นกุมมือของจี้เอียนหยานไว้แล้วก็กล่าวอย่างนุ่มนวลว่าดูท่าข้ามิเพียงเข้าเกณฑ์มาตรฐานทั้งยังลุกคืบเข้าไปในหัวใจของคุณหนูแล้วใช่หรือไม่จี้เอียนหยานพอฟังก็มองดูอย่างขุ่นเคืองแล้วก็กล่าวว่าขออภัยเพียงเข้าเกณฑ์มาตรฐานเท่านั้นป่าไม่กล่าวเช่นนั้นแต่นางกลับไม่มีท่าทีชักมือกลับไปส่วนเซี่ยงเส้าหลงได้ยิ้มแล้วก็กล่าวว่าขอเพียงเข้าเกณฑ์มาตรฐานก็มีโอกาสคุณหนูจีมิใช่อำนวยความสะดวกแก่ข้าหรอกหรือกงจูสามได้ยินทั้งสองโต้ตอบกันอย่างน่าสนใจจึงอดหัวเราะออกมาไม่ได้ส่วนจี้เอียนหยานจ้องไปที่กงจูสามแล้วก็กล่าวว่าผู้อื่นมาถึงที่นี่อย่างยากเย็นทั้งยังนั่งอยู่ข้างกายท่านมิใช่ให้ความสะดวกแก่ท่านหรอกหรือในตอนนี้เซี่ยงเส้าหลงได้กลับคืนสู่สภาพความจริงอันโหดร้ายแล้วก็ถามว่าสภาพเบื้องนอกเป็นอย่างไรส่วนจี้เอียนหยานก็ได้กล่าวอย่างราบเรียบว่าสิ้นหลินจินหลงหยางจินกับเซียวเว่ยเหมาล้วนทุ่มกำลังออกค้นหาท่านการรักษาการตามประตูเมืองก็เข้มงวดกว่าเดิมหลายเท่าแม้แต่นอกเมืองและตามเส้นทางน้ำยังจัดกำลังทหารลาดตระเวนเกรงว่ามีแต่นกกาค่อยบินผ่านไปได้เซี่ยงเส้าหลงพอฟังก็กล่าวอย่างอกสั่นขวัญแขวนว่าผู้อื่นเล่ากงจูสามที่นั่งลงอยู่ที่ข้างกายยี่เอียนหยานยังกล่าวว่าวางใจเถอะข้าสอบถามพี่เอียนหยานแล้วพวกเขาลดหนีรอดได้และไม่ถูกจับแม้สักคนเดียวเซียงเซาหลงพอฟังก็ได้ระบายลมหายใจอย่างโล่งอกแต่พอหัวนึกถึงซินหลินจินก็ไม่หัวเราะออกมาแล้วจากนั้นสีหน้าของจี้เอียนหยานเคร่งขรึมลงแล้วก็กล่าวว่าหลายวันนี้ชาววุยแบ่งพื้นที่ค้นหาทีละบ้านสุดท้ายต้องตรวจค้นถึงที่นี่ตอนแรกพวกเขาเพียงจับตาดูข้ายังไม่ระแวงสงสัยท่านโจแต่วันใดที่ท่านไม่ออกจากนครต้าเหลียนท่านยังคงตกอยู่ในห้วงอันตรายแล้วจากนั้นกงจูสามก็ได้กล่าวด้วยเสียงแผ่วเบาว่าพี่ท่านมีความสามารถสูงส่งต้องมีหนทางแน่นอนจี้เอียนหยานพอฟังก็ได้กล่าวว่าข้านึกหาหนทางอยู่ตลอดเวลาแต่มาตรการรักษาการนั้นเข้มงวดถึงเพียงนั้นเมื่อกล่าวถึงตอนนี้จี้เอียนหยานก็พลันนึกถึงเรื่องเรื่องหนึ่งจึงกล่าวถามเซี่ยงเส้าหลงว่าข้าวของที่ข้างเอวท่านนั้นแปลกประหลาดยิ่งด้วยความรอบรู้อันกว้างขวางของท่านโจ ยังไม่เคยพบเห็นมาก่อนนั่นจัดหาจากที่ใดเซียงเซาหลงพอฟังก็ทราบว่านางหมายถึงเชือกเกี่ยวขอที่ใช้สำหรับปีนป่ายจึงกล่าวว่านั่นเป็นข้าออกแบบขึ้นเองมอบให้ช่างฝีมือและเจ้าจัดสร้างขึ้นขอเพียงบรรลุถึงกำแพงเมืองข้าก็มีวิธีนำกงจูสามปีนข้ามกำแพงไปจี้เอียนหยานพอฟังก็ตื่นเต้นสงสัยยิ่งแล้วก็มองดูเซี่ยงเส้าหลงด้วยความสนใจและจากนั้นก็กล่าวถามว่ายิ่งสัมผัสกับท่านยิ่งพบว่าท่านผู้นี้ลึกล้ำสุดจะยังแต่ด้วยสภาพตอนนี้ท่านคิดประชิดกำแพงเมืองโดยไม่ถูกผู้คนบนหอคอยพบเห็นเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ต่อให้ออกถึงนอกเมืองก็ไม่อาจหลบหน้าทหารวุ้ยนับหมื่นได้ดังนั้นต้องนึกหาวิธีอื่นเมื่อสนทนาถึงตอนนี้ภายในห้องก็บังเกิดเสียงกระดิ่งดังขึ้นเซียงเส้าหลงยังไม่ทราบว่าเป็นเรื่องราวใดส่วนสตรีทั้งสองกลับมีสีหน้าแปรเปลี่ยนไปแล้วก็กล่าวว่ามีศัตรูมาแล้วจี้เอียนหยานประคองเซี่ยงเส้าหลงขึ้นส่วนกงจูสามก็รีบเก็บผ้าปูที่นอนซึ่งแปะเปื้อนคราบโลหิตรวมทั้งข้าวของซึ่งเกี่ยวข้องกับเซี่ยงเส้าหลงขึ้นแล้วเซี่ยงเส้าหลงก็ได้กล่าวอย่างตื่นตระหนกว่าหลบซ่อนตัวที่ใดดีจี้เอียนหยานได้ประคองเซี่ยงเส้าหลงถึงหน้าตู้ขนาดใหญ่ใบหนึ่งจากนั้นเปิดตู้ออกภายในตู้บรรจุด้วยเสื้อผ้าแล้วก็ไม่มีที่ว่างสำหรับผู้คนซ่อนตัวส่วนนางพอยื่นมือผลักดันเสื้อผ้าก็ได้เลื่อนออกไปแล้วก็เผยให้เห็นช่องลับภายในยามนั้นกงจูสามได้เก็บข้าวของเสร็จสิ้นเธอยังปล่อยม่านมุ้งลงแล้วก็ลุดผสมทบแล้วจากนั้นก็ประคองเซี่ยงเส้าหลงเข้าสู่ช่องลับส่วนจี้เอียนหยานก็ได้ดึงช่องภายนอกซึ่งบรรจุเสื้อผ้าลงมาแล้วจากนั้นประตูตู้ก็เลื่อนปิดเข้าหากันที่นี่ความจริงมีพื้นที่สำหรับให้คนผู้หนึ่งซ่อนตัวแต่ยามนี้กลับมีผู้คนอยู่ภายในถึงสามคนแล้วพื้นที่ก็ย่อมยัดเยียดเบียดเสียดคนทั้งสามได้ขยับหันข้างแนบชิดติดกันกงจูสามอยู่ทางด้านหลังของเซี่ยงเส้าหลงส่วนจี้เอียนหยานก็หันหน้าเข้าหาเซี่ยงเส้าหลงอย่างสนิทแนบแน่นแล้วจากนั้นจี้เอียนหยานก็ได้กล่าวเบาๆว่านี่เป็นสถานที่ช่วยชีวิตซึ่งท่านโจออกแบบจัดสร้างสำหรับช่วยชีวิตคิดไม่ถึงกลับถูกพวกเรายึดครองจับจองพื้นที่ภายในตู้แม้คับแคบแต่ไม่มีความรู้สึกอึดอัดแสดงว่ามีช่องระบายอากาศแต่แล้วยามนั้นภายในห้องลับก็บังเกิดซุ้มเสียงแปลกประหลาดขึ้นเซี่ยงเส้าหลงสำรวจดูค่อยพบว่าสตรีทั้งสองนั้นมีลมหายใจกระชั้นเร่งร้อนแล้วร่างกายก็ได้เสียดสีถูกกันแต่ดีที่เซี่ยงเส้าหลงนั้นยังมีร่างกายอ่อนแอจึงไม่ประเกิดปฏิกิริยาตอบสนองไม่เช่นนั้นบรรยากาศคงกระอักกระอ่วนยิ่งกว่าเดิมแต่ในตอนนี้จี้เอียนหยานยังไม่มีปฏิกิริยาใดแต่กงจูสามได้โอบรัดเอวของเซี่ยงเส้าหลงเอาไว้แล้วจากนั้นก็มีเสียงฝีเท้าดังขึ้นมีคนตรวจค้นขึ้นมาทีละชั้นสุดท้ายก็ขึ้นมาถึงชั้นบนสุดแล้วก็แว่วเสียงเซี่ยหลินจินดังขึ้นที่ห้องรับแขกเบื้องนอกว่าเราเพิ่งมาชมหอมองฟ้าของท่านเป็นครั้งแรกอ๋อนี่เป็นของเล่นอันใดโจเอียนได้กล่าวด้วยเสียงราบเรียบว่านี่เป็นเครื่องมือคำนวณตำแหน่งของดวงดาวเรากำลังตระเตรียมจัดทำภาพหมู่ดวงดาวอย่างละเอียดใบหนึ่งในตอนนี้เซี่ยหลินจินแสดงว่าไม่ได้ตั้งใจมาชมสถานที่จึงผลักประตูห้องเข้ามาแล้วก็กล่าวเสริมว่าเรายังเข้าใจว่าห้องหับนี้ซ่อนความพิสดารที่แท้ก็เป็นห้องนอนของท่านโจ โจเอียนพอฟังก็ได้ตอบว่างานของเราก็ทำยามค่ำคืนไหนเลยไม่มีห้องนอนได้แล้วจากนั้นเสียงฝีเท้าก็ขึ้นไปยังแท่นมองดาวซึ่งอยู่บนสุดเซี่ยงเส้าหลงพอฟังก็ระบายลมหายใจด้วยความโล่งอกแต่แล้วก็ได้ยินเสียงฝีเท้าดังเข้าห้องมาทั้งยังเปิดตู้เสื้อผ้าออกทั้งสามคนจึงเขม็งตึงเครียดขึ้นมาแล้วก็ลอบด่าทอเซี่ยหลินจินที่ชักนำโจเอียนไปแล้วก็ปล่อยให้บริวารตรวจค้นสถานที่เป็นการใหญ่หลังจากวุ่นวายอยู่ครู่หนึ่งเซี่ยหลินจินกับโจเอียนค่อยลงจากหอไปคนทั้งสามค่อยระบายลมหายใจอย่างโล่งอกแล้วจากนั้นก็มาเกิดความตื่นเต้นเร้าใจของการเสียดสีสัมผัสกันขึ้นกงจูสามสนิทสนมกับเซี่ยงเส้าหลงมาก่อนนั้นยังพอทำเนาหากแต่จี้เอียนหยานไม่เคยใกล้ชิดกับบุรุษเช่นนี้มาก่อนหัวใจของนางจึงเต้นระทึกขึ้นมาและเซี่ยงเส้าหลงก็สังเกตเห็นได้และประการนี้ก็ได้สร้างความอับอายแก่นางจนแทบแทรกแผ่นดินไปและไม่ทราบว่าจงใจหรือมีเจตนาทั้งสามแทบไม่ต้องการจากไปจากพื้นที่ว่างอันปลอดภัยแห่งนี้แล้วจากนั้นริมฝีปากของเซี่ยงเส้าหลงก็กระทบถูกติ่งหูของจี้เอียนหยานแล้วจากนั้นเซี่ยงเส้าหลงก็กล่าวคำว่านี่สาเหตุที่เซี่ยงเส้าหลงกล่าวเช่นนี้ก็เป็นเพราะว่าเซี่ยงเส้าหลงคิดถามนางว่าออกไปได้แล้วหรือไม่แต่เซี่ยงเส้าหลงก็พลันพบว่าริมฝีปากของนางนั้นอยู่ตรงหน้าแล้วดังนั้นเซี่ยงเส้าหลงจึงประทับริมฝีปากลงที่ปากของนางส่วนจี้เอียนหยานก็ล่าสันสถานในที่สุดนางเลียนแบบกงจูสามแล้วก็โอบกอดเซี่ยงเส้าหลงไว้แน่นจากนั้นเงยหน้าขึ้นแล้วก็ปล่อยเซี่ยงเส้าหลงลุกลานได้ตามอำเภอใจแต่แล้วเสียงฝีเท้าก็ดังขึ้นอีกครั้งแล้วจากนั้นก็เป็นเสียงของโจเอียนกระซิบบอกที่หน้าตู้เสื้อผ้าว่าออกมาได้แล้วแต่เซี่ยงเส้าหลงพอฟังก็รู้สึกไม่ถูกต้องด้วยศักดิ์ฐานะของเซี่ยหลินจินโจเอียนไม่มีเหตุผลที่จะไม่ตามส่งถึงนอกหอหากแม้เป็นเช่นนั้นโจเอียนต้องไม่กลับมารวดเร็วถึงเพียงนี้แต่ยามนั้นกงจูสามยังเคลิบเคลิ้มกับกลิ่นอายบุรุษของเซี่ยงเส้าหลงแล้วก็ไม่รับรู้เหตุการณ์เบื้องนอกทางด้านจี้เอียนหยานนั้นได้ยินที่โจเอียนเรียกหาที่เบื้องนอกขณะจะตอบคำเซี่ยงเส้าหลงก็ประทับริมฝีปากลงใหม่โจจี้เอียนหยานก็ลอบทอดถอนใจว่าเซี่ยงเส้าหลงไฉนมากๆในการถึงเพียงนี้และก็หาแยแสสนใจเสียงเรียกของโจเอียนไม่ส่วนโจเอียนที่เบื้องนอกก็ได้เรียกหาอีกครั้งจี้เอียนหยานพอฟังก็มีสติแจ่มใสขึ้นแล้วก็พบว่าไม่ถูกต้องเช่นกันแล้วในตอนนี้นางก็เข้าใจแล้วว่าเซี่ยงเส้าหลงหาได้มากๆในกามคุณไม่แล้วจากนั้นโจเอียนที่อยู่เบื้องนอกก็ได้เรียกหาอีกสองครั้งแต่แล้วโจเอียนก็พลันพึมพำว่าจินซ่างใหญ่ต้องกระทำให้มากเรื่องไปที่นี่ไม่มีคนชัดๆอย่างสั่งเราเรียนเสียงโจเอียนเรียกหาถึงสามเที่ยวพอจบคำโจเอียนที่เบื้องนอกก็เดินลงจากหอไปส่วนเซี่ยงเส้าหลงและหญิงทั้งสองก็ต่างหลั่งเหงื่อเย็นเยียบออกมาแต่แล้วก็พลันได้ยินเสียงฝีเท้าดังขึ้นอีกครั้งจากนั้นประตูตู้เสื้อผ้าก็ได้ถูกเปิดออกและคนเปิดตู้ก็เป็นโจเอียนนั่นเองสตรีทั้งสองล้วนอับอายจนซุกศีรษะกับซอกคอของเซี่ยงเส้าหลงส่วนเซี่ยงเส้าหลงได้มองดูโจเอียนอย่างกระอักกระอ่วนจากนั้นฝืนยิ้มแล้วก็กล่าวว่าดูท่าข้ามิใช่ผู้วิเศษคนใหม่อันใด ทั้งนี้เพราะข้ายามอยู่ท่ามกลางหญิงงามก็หามีความอดทนข่มกั้นของผู้วิเศษไม่โจเอียนพอฟังก็ได้หัวเราะออกมาแล้วก็กล่าวว่าเราเห็นว่าท่านนั้นทุเลารวดเร็วกว่าผู้วิเศษที่เราคาดคิดไว้อีกสำหรับคลิปนี้ครับถ้าชอบครับก็เป็นกำลังใจให้เราง่ายๆครับโดยการดูแบบไม่กดข้ามโฆษณาครับส่วนใครครับที่อยากสนับสนุนเราโดยตรงครับก็สามารถร่วมโดเนทให้กับเราทาง description ด้านล่างได้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ